พลาดด้วยนะพี่เนาะ
ทางไปน้ำตกผาโสกโขงเจียมนะคะเอ้ยมันเป็นทางไปนาไปให้ โอ้ยทุลักทุเลทัวร์ตอนแรกเป็นปุ๊บปั๊บทัวร์นะ แต่ตอนนี้เป็นทุลักทุเลทัวร์แล้ว <laughs> ระวังเลยเห็นไหมอืม
ว่ามันทางไปกรีดยาง
เออ มันตรงมอเตอร์ไซค์เนาะแบบนี้นะ
ใช่
อืมธรรมชาติสวยงาม
งามมากเลยสองข้างทางมีแต่ป่าพริกนะครับ
อันไปเก็บเห็ดเนาะ
อืมผมก็อยากพูดนะถ้าฝนตกลงมาเนี่ยมันมันยากมากนะครับ
โอ้ย
นี่ว่าเราไปบุญเราไม่เจอคนเนาะ
ใช่
คุณแม่ธรณีนะคะไม่
ก็สาธุให้ฝน
อันนี้ต้นยังไงต้นมะคันบ่
ไอ้
เออต้นมะขอมอืมอืม
อ๋อห้ากิโลเมตรใช่ไหมที่เข้าไปตรงนี้
แมน อันนี้จากจากจากปากทางที่ที่ไม่ใช่ทางดีนะ
พี่เงินโอ้
ครับ
ก็มาอีกห้ากิโล
เดี๋ยวมานะเราจะของดีเนี่ยนะ
ก็อย่างครับ
เจ้าก็ต้องเงินดอกตอนที่บุค่อยไปเนื้อในแห่งทางของเราก็มี
โอ้โห
อืมที่บุค่อยโซโล่เข้าไปอันยังเหรออะไรนะตอนนั้นอะเราไปน่ะยิ่งกว่านี้อีกเนาะเยอะเนาะช็อตเป็นช็อต
อ๋อที่แกบอกว่ารถมันไปคนเล็กก็โอยไปนะเนาะ
ในขณะที่เล่าไลฟ์สดด้วยนะคะ
อ่าใช่
แล้วก็บอกครูเลยมันเผือเข้าไปดู
ที่ว่ามัน
ไม่ไม่ได้ไลฟ์ค่ะ ถ่ายวิดีโอเฉย
บอกแม่นตอนนั้นตอนไปเอาเรื่องอยู่ของบ้านฟังมาไม่อย่างแม่นะไลฟ์สดนั้นเราก็บอกว่าเชิญชวนคุณครูตอบเข้าไปดูค่ะไลฟ์สดเล่าเรื่องชีวิตครูปูกับครูนก
โอ้ มาผาโศกนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะใส่บิกินี่ขึ้นไปบนผานะคะ โอ้ มันเป็นหินนะเธอ โอ้ ระวังนะเอ
โอ้โอ้โอ้
ตรงนี้เธอต้องใช้ความระมัดระวังสูง
โอเคใส่เกียร์หนึ่ง
เออต้อง
เกียร์หนึ่งก่อนนะ
เอ่อระมัดระวังสูงนะคะ มันเป็นรากไม้กับหิน
โควิดไม่
ไม่ไม่
ได้อยู่ได้ไม่ไม่ไม่
ไม่เป็นไรแค่นี้เอง
แต่ว่าหินตรงข้างหน้าระวัง มันมีเหลี่ยมมันมีเหลี่ยมเธอระวังด้วย ค่อยๆค่อยๆค่อยๆโอ้ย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 เสียวหวาดเสียวมากเลย
อย่าง
เออเออโอ้ยเซอร์โอ้
เสียวกระซิบไล่
อีกแล้วโอเค
เสียวกระซิบลายอีกใช่ไหม
ได้ยินเสียงเสียวพี่น้อง
อันนี้ก็
โอ้ยเสียวกระซิบไล่เสียงเสียวมันเข้าไปในวิดีโอไหมเนี่ย
เข้าอยู่
ไม่ได้เสียวไม่ใช่ไก่เพื่อนพี่
สมาชิก สมาชิกในรถนะคะนี่ ดีแล้วว่าสัน
พอทนความเสียวไม่ไหวเราไป
ไม่ใช่มันมีอีกทางเส้นหนึ่งเหรอที่นี่ไง
ฮะ
นั่นนะ
ไม่ มันจะใช่อยู่เหรอ มันจะเป็นไปได้ขนาดนั้นเลยเหรอ ไม่ใช่เราออกไปทางนี้แล้วมันเป็นทางตัน
เอาเรามาถูกทางไหมเนี่ย
พี่ไม่รู้
ไปก็ไปหมดถ้ารถมาเที่ยวทางเสียนี่นะ
ตอนนี้เราเราหลงทางก็หัวเราะอยู่นะคะ
อันนี้บวก อันนี้คือบวกควายนะคะ บวกควาย
ลบไปครับ
ว่ามีควายมาเลี้ยงอยู่
มันมันทำให้นึกถึงตอนที่เราขึ้นเขาอ่ะ
ไปแล้วลูก
มันเป็นธรรมชาติ มันเป็นป่าที่แบบว่า มันมันหญ้าไม่สูงนะแม่แล้วมันเข้าไปได้ แล้วต้นไม้มันมีแต่ต้นสวยๆดูสิเห็นไหมความเป็นเอกลักษณ์ก็แต่โอ้ยเบาเบาๆจ้ะใจเย็นๆโอ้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 มันทำไมถนนมันเป็นแบบนี้
ใจเย็นๆครับ ใช่ครับว่ามีรอยรถไฟด้วย
ใช่อยู่แต่ว่ามัน โอ้ยมันทรหดมาก
วิดีโอนี้มีค่ามากเลยครับ
มันทรหดมากเลย โอ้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 
ห้ามลบนะวิดีโอนี้
แบบนี้เราขี่รถอีแต๊กมาดีกว่าไหมเนี่ยทำไมไม่มีรถอีแต๊กรับจ้างเข้ามาวะระวังนะหินข้างนี้
เธอก็ไปทำสัมปทาน
โอ้ยตายแล้วก็ว่าเซี่ยวหมดอืมนั่นเองนั่นเอง
ไหนครับ
ตรงนี้มันก็เป็นลื่นลงไปจะรอนะจะรอนะระวังนะเออเออระวังระวังระวัง
โอ้ยเงิน
ระวังระวัง
เงืดแล้วเงืดแล้ว
ระวังด้วย ข้างหน้าระวังโอ้โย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 
จอดรถเดินได้ไหม
อืมอืมอืม
จอดรถเดินได้ไหม
เราต้องดูว่ามันเป็นกี่โล เป็นกี่กิโล
ตอนนั้นถ้าเราตัดสินใจเดินมามันก็จะไม่ลำบากขนาดนี้เนาะ
เออเราไม่เชื่อเขาเนี่ย
เดินขึ้นนะเออแกก็ว่ามันขึ้นได้ไง แล้วพี่ไม่รู้ไม่แกไม่ได้พูดว่ามัน
มันมาไม่ดี
มีมีมันมีรอยรถอยู่พี่นก
รอยรถติดอยู่นะครับ
รอยรถทางเที่ยวอยู่แต่ว่ามันก็คือว่ามันสิยากกว่านี้
โอ้ยแล้วตอนกลับลำพูที่นี่
กันจะสิเดี๋ยว
เรียกฮอมารับ
อืมอืมอืมพอจะเดิน
อยู่ไหน
ว่าเราเราเราขับมาไกลมากนะคะ แล้วมันเป็นหินเราก็สงสารน้องมุกเราก็เลยจะเดินเอาแต่เอ้ยทำไมถนนมันทางมันดีอะ
แม่นบ่
อืม
คือเขามันก็ต้องหันมาที่
จังวะ
แค่ไหน
ตอนนี้เราเดินมาเรา เราไม่เจอคนเลยค่ะ <laughs> มีแต่เราสามคน ไม่เจอคนอื่นเลย <laughs> ไม่เจอคนอื่นเลยค่ะ มีอยู่สามคนค่ะ ที่จะไปผาโศกนะคะ แต่ว่ามัน มันเป็นถนนที่แบบว่า เราก็งงอยู่ว่าทำไมทำไมคนขึ้นมาเยอะ แต่ว่าไม่เจอคนค่ะ
ก็จะอุดมสมบูรณ์ไปด้วยอ่าพืชพันธุ์นะครับนานาพันธุ์ที่เราเห็นก็จะมีไม้มี
ระหว่างทางเราก็จะเจอดงดอกไม้แบบนี้นะคะ
ตอนนี้เราก็เดินมาใกล้จะถึงน้ำตกผาโศกแล้วนะคะ แต่ว่าไม่รู้ว่ากี่กิโลหรือกี่กี่ร้อยเมตร แต่เราคิดว่าใกล้ถึงแล้วเพราะเราเห็นที่จอดรถนะคะ ตอนนี้เราอยู่ลานลานหินทุ่งกว้างหน้าผาเนาะเอ่อที่จะไปผาโศกตอมิมมิมมิมห่างมิมนี่นะคะ โอ้ มันเป็นแม่น้ำโขงนะคะ ตรงนี้เนี่ยพี่นพมันเป็นหน้าผาแล้วก็เป็นลงไปข้างล่าง โอ้ ตรงนู้นเป็นแม่น้ำโขงเว้ยโอ้มีมี มีคนเดินอยู่ตรงนู้นด้วย ไม่ใช่เราต้องเดินลงไปนู่นเหรอ คิดว่านะ เดี๋ยวเราเดินไปตามทางนี้นะคะ เออรถก็จะจอดอยู่บริเวณนี้เนาะ บริเวณนี้เป็นหิน นี่ มีป้ายลงไปแล้วนะคะ ชี้ไปว่าผาสูงลงไปทางนี้นะคะ ลงไปทางนี้ เดี๋ยวเราจะไปตามนี้เลยนะคะร้อยเมตร เป็นโดยรอบก่อนที่จะลงไปสองร้อยเมตร
เย้ ในที่สุดก็ถึงแล้วค่ะผาโศก ดูนะคะ วิวรอบๆ มันเป็นน้ำที่ไหลลงมาตามร่องหินนะคะ แล้วก็ตกลงตรงหน้าผานะคะ สวยงามมากเลยค่ะ
เราเดินขึ้นมานะคะ แต่ว่าขากลับ ขากลับเรามีรถ
ดูแล้วกันนะรถยังไงปู
รถแบบ
เรามีรถโฟร์ไดนะโฟร์ได
ผู้ใจดี นะ
ดูสภาพเราเป็นอย่างเงี้ย
ฟูวิวไหมอะเออดูดิดูดิดูดิหัวโยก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 ผู้ใจดีนะคะ เพื่อนให้เราอาศัยกลับด้วย ขากลับ ได้รถเพื่อนพาไป
เปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนมันหัวฟาด
เจ็บตาย
นี่ดอกไม้ป่า ชมพูเขียว
สวยมากเลยนะจริงๆมันมีหลายที่มากกว่าแต่นี่เขาก็เป็นสปอร์ตอะไรนะไทยแลนด์สปอร์ตเป็นขับรถครูเซอร์แล้วก็คอมพิวเตอร์ต้องไปเกี่ยวตัวให้พี่ปุ๊
เดี๋ยววันนี้เป็น FC ลงกัน
เจาะโอ้โหโอ้ยดูนะคะเนี่ย โอ้ยลำบากมากเฮ้ยเสียวเสียวเสียวเฮ้ยก้อนหินเจือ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 เฮ้ยเดี๋ยวดูดู
อยู่อำเภออะไร
นี่ มุกระดาเราจอดรอเราอยู่ตรงนี้นะคะ เอ๊ะก็บอกเพื่อนหน่อยบอกเพื่อนหน่อยว่ารถเราอยู่ตรงนี้
ครับผม
นี่มุกระดาจอดรอเราอยู่ตรงนี้นะคะ สาวมุกถึงแล้วค่ะ มุกระดาจอดรอตรงนี้นะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากเลย
เดินไปยังไงไกลขนาด
เดินไปค่ะ ขอบคุณมากค่ะ นี่ผู้เอ้ยโทษผู้ใจดีนะคะ ที่ให้เรามาด้วยค่ะ
ขอจบการรีวิวไว้เท่านี้นะคะ โปรดติดตามคลิปต่อไปค่ะ